สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พามาแหลมบาลีฮายนะครับดูนักท่องเที่ยว แล้วก็ดูการอัปเดต สะพานแหลมบาลีฮายเนาะตรงหลังคานะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เช้านี้เราก็มาสังเกตดูก็จะเห็น ทัวร์อินเดียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทัวร์จีนหายไปเกือบ 100% นะ ถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์นะทัวร์จีนจะหายไปนี่ก็จะเป็นกลุ่มทัวร์อินเดียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปกติบริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะหนาแน่นเลยนะเพราะตอนเช้าๆรถทัวร์เขาก็จะมาส่งนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะ ท่องเที่ยวข้ามไปเกาะล้านนะครับ หรือท่องเที่ยวทางทะเลของเมืองพัทยานั่นเองนะแต่วันนี้ก็ดู เงียบไปนิดนึงนะครับ วันนี้แดดก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับหลังจากที่หลายวันติดต่อกันก็คือมีฝนตกทุกวันนะครับเมืองพัทยา นี่ก็บรรยากาศของแหลมบาลีฮายนะครับน้ำทะเลลงนะวันนี้ คลื่นเบาๆเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายนะครับตรงนี้ที่เราจะเดินขึ้นไปเนาะ
ช่วยกันว่าอะไรนี่ไงคนใหม่เรา
นี่ก็จะเป็นศาลาท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายนะครับตรงนี้ที่เราจะเดินขึ้นไปเนาะ
ช่วยกันว่าอะไรนี่ไงคนใหม่เรา
สะพานก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือตรงหัวมุมเนาะ ตรงหัวโค้งพอดีเลย ตรงนี้เขาก็จะทำเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าไปสปีดโบ๊ทนะครับก็จะไปขาเดียว150เนาะไปกลับก็300นะค่าเรือสปีดโบ๊ทตอนนี้ตารางการเดินเรือของ แหลมบาลีฮายนะครับก็จะมีเดี๋ยวเราขึ้นตารางให้ดูเนาะก็จะมีตั้งแต่7โมงเช้า8แล้วก็9 10 11เลยนะครับก็คือเป็นการ เดินเรือ โดยสารเนาะที่จะไปเกาะล้านนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นตารางการเดินเรือให้นะครับใครที่วางแผนจะเดินทางการเดินเรือ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีการทำนะครับ ก็คือโป๊ะเรือสปีดโบ๊ทนะครับโป๊ะเรือสปีดโบ๊ทเขาทำออกมาอย่างสวยงามเลยเนาะ เราจะเห็นว่าเป็น ขอบเหลืองนะเป็นขอบเหลือง ตอนนี้หลังคาเขาก็เหลืออีกเล็กน้อยนะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สังเกตเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทัวร์ ทางฝั่งอินเดียเนาะ นี่ครับตัวที่เขาทำโป๊ะเรือใหม่เนาะแล้วก็มีไฟชัดเจนนะ ตรงนี้ในส่วนที่เขาทำเสร็จนะครับเขาลอกสติกเกอร์ออกแล้วดูสวยงามมากเลยเนาะดูเป็นความระเบียบเรียบร้อย นี่มันจะเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลเนาะ หลังคานะครับ ก็ยังไม่เสร็จ 100% นะเพื่อนๆก็ยังเหลืออีก เหลือการตกแต่งเหลือการเอาสติกเกอร์ออกอีกเนาะก็ เก็บตกอีกเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวรอดูให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามา ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราเดินมาสุดสะพานนะครับเขาก็จะขายตั๋วขึ้นเรือโดยสารนะครับเป็นเรือโดยสาร2ชั้นเนาะขนาดใหญ่นะเป็นเรือโดยสารที่จะข้ามไปเกาะล้านนะครับก็ค่าเรือก็30 บาทนะเพื่อนๆท่าเรือเกาะล้านจะมีอยู่2ท่านะก็จะมีท่าหน้าบ้านกับท่าหาดตาแหวนนะครับ ก็ทุกคนก็ดูตารางการเดินเรือเดี๋ยวเราขึ้นให้เนาะ ว่าตารางการเดินเรือแล้วก็ เวลาการเดินเรือไปที่แต่ละท่าแต่ละท่านะครับ ครับนี่คือบรรยากาศของแหลมบาลีฮายนะครับในวันที่นักท่องเที่ยวชาวจีนหายไปเนาะก็จะมี ทดแทนด้วยกรุ๊ปทัวร์ ชาวอินเดียเนาะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ ไม่เยอะมากเหมือนกับการมีหลายๆประเทศมาพร้อมๆกันเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศแหลมบาลีฮายนะครับที่เราเก็บมาให้เพื่อนๆดูส่วนหลังคาก็ยังไม่แล้วเสร็จ 100% เนาะเดี๋ยวรอดูให้แล้วเสร็จ 100% เรามาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.